ถ้าในการทำกิจกรรมหรือทำ port เนี่ยในช่วงโควิดเนี่ยเราเรามีคำแนะนำยังไงบ้างครับควรจะหาอะไรทำบ้าง
เอ่อ
อืม
เอ่อเราเพิ่ม skill ของตัวเองให้ถึงระดับหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเออมันมันมี perform มันโอเคสำหรับตัวเรา แล้วในอนาคตเนี่ยเราสามารถเอาไปใช้กับสมมุติว่าหมดยุคโควิดแล้วเราออกไปข้างนอกไปเจอเพื่อนๆเนี่ยเราจะเอา
อืม
skill เนี่ยไปใช้เป็นประโยชน์ได้
ช่วงโควิดมันคือช่วงของการ maximize ไอการ lock down การอยู่บ้านตรงเนี้ยให้ได้มากที่สุด บางทีหนูคิดโปรเจกต์ขึ้นมาเอง คิดแบบอยู่บ้านเหงาๆ มันอยากทำอะไรเองอะแต่สุดท้ายอะสิ่งนั้นเราดันเอาไปใส่พอร์ตแล้วก็เชื่อมกับมหาลัยได้จริงๆค่ะ
การที่เราอยู่บ้านเนี่ยเราก็อยู่บ้านเหมือนกับทุกๆคนผู้ผู้ที่เขาจัดการแข่งขันหรือว่าคุณครูอาจารย์ต่างๆเขาก็อยู่บ้านเหมือนกันเพราะฉะนั้นจริงๆเราไม่ต้องกลัวเลยว่ามันจะไม่มีโอกาสในการทำกิจกรรมเราเลยเพราะว่าทุกคนก็คืออยู่บ้านเหมือนกัน
อืม ช่วงเวลาที่ผ่านมาสองปีอะพี่คิดว่ามันน่าจะเป็นช่วงเวลาไม่ใช่แค่เตรียมตัวอย่างเดียวแต่มันเป็นช่วงเวลาของของโลกเนาะนะครับของโควิดที่ผ่านมาถ้าในมุมของรุ่นพี่ที่แนะนำท่านผู้ดูที่เป็นรุ่นน้องเนี่ยมีความแนะนำยังไงครับว่าคือเราไม่รู้ว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นอีกเมื่อไหร่มันจะรุนแรงกว่าเดิมไหมถ้าในการทำกิจกรรมหรือทำ port เนี่ยในช่วงโควิดเนี่ยเราเรามีคำแนะนำยังไงบ้างครับควรจะหาอะไรทำบ้าง
เอ่อ
อืม
เอ่อสำหรับผมก็คือด้วยความที่อ่าผมไปโฟกัสเรียนก่อนแล้วค่อยกลับมาทำ
อืม
port เนี่ยมันแบบพอเหมือนกับตัวเองตัดสินใจช้าด้วยว่าจะไปอเมริกาแล้วมันต้องทำ port ก็เลยต้องกลับมาหาตัวเองในช่วงโควิดว่าตัวเองทำอะไรได้บ้างแล้ว
ครับ
กลับค้นพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยอ่าเราระหว่างที่เราอยู่ในโควิดเนี่ยว่างๆเนี่ยเอ่อเหมือนกับเรามีเวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้นเราก็สามารถไปเพิ่ม skill ของตัวเองก็ได้ไม่คือเราเพิ่ม skill ของตัวเองให้ถึงระดับหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเออมันมันมี perform มันโอเคสำหรับตัวเราแล้วในอนาคตเนี่ยเราสามารถเอาไปใช้กับสมมุติว่าหมดยุคโควิดแล้วเรา
อืม
ออกไปข้างนอกไปเจอเพื่อนๆเนี่ยเราจะเอา skill เนี่ยไปใช้เป็นประโยชน์ได้อย่างของผมเนี่ยผมก็ enroll online course ของมหาลัยดังๆต่างๆเข้าไปเยอะแยะมากมายเลยครับ online course พวกนี้มันก็จะมีแบบ certificate มามันก็สามารถเอาไปใส่ port ได้แต่สำหรับผมผมว่าสำคัญที่สุดคือเหมือนกับ skill ที่เอ่อเราได้มาเราได้มาเองมากกว่าแบบ
อืม
ผมลง communication skill ของทั้งเอ่อมหาลัยดังๆมากมายเลยครับว่าแบบจริงๆแล้วเราเหมือนกับยุคโควิดเราไม่ค่อยได้เจอเพื่อนไม่ค่อยได้เจอแบบคนจริงๆแล้วกลัว communication skills เรา drop อะไรอย่างนี้เราก็เข้าไปนั่งเรียน online class บางทีเขาก็จะแบบมีจัด session meeting ให้เลยกับเอ่อเหมือนกับคนที่เป็นคนทำคอร์สนี้ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยผมก็ enroll เข้าไปคุยทำอะไรกับเขาทำกิจกรรมกับเขาสุดท้ายก็ได้เป็น certificate ออกมามันก็ใส่ port ได้แล้วเราก็สามารถไปเขียน experience ของเราได้ skill ที่ได้มามันก็ใช้ได้จริงอันนี้คือผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่ เอ่อทำได้ในช่วงยุคโควิดที่เอ่อ effective มากเลยครับ
ก็คือพวกออนไลน์คอร์สต่างๆที่สามารถเราเก็บ skill ได้แล้วเราสามารถเก็บ
ใช่
certificate ได้โอเคได้ครับอ่ะของน้อง Didi ก่อนกันแล้วกันนะครับ
ค่ะหนูรู้สึกว่าช่วงโควิดมันคือช่วงของการ maximize ไอการ lock down การอยู่บ้านตรงเนี้ยให้ได้มากที่สุด บางทีหนูคิดโปรเจกต์ขึ้นมาเอง คิดแบบอยู่บ้านเหงาๆ มันอยากทำอะไรเองอะแต่สุดท้ายอะสิ่งนั้นเราดันเอาไปใส่พอร์ตแล้วก็เชื่อมกับมหาลัยได้จริงๆค่ะ
อืม
นอกจาก on top of online course ของโป้อันนั้นหนูก็ทำเหมือนกันมันก็น่าสนใจดีค่ะ หนูก็มีแบบอ่าบางทีก็เอ่อตอนนั้นหนูสนใจ music rearrangement ค่ะ พยายามแบบว่าลองแบบ compose เหมือนเขาเรียกว่าอะไร rearrange เพลงดิสนีย์แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนแบบสิบกว่าคนร้อง มันจะได้เหมือนเรา connect กันช่วงโควิดแต่สุดท้ายอะหนูก็เห็นว่าเอ้ย
อืมอืม
มันโชว์นะว่าเราเป็นคนชอบ keep in touch มันโชว์นะว่าเราแคร์คน หนูก็เอาตรงเนี้ยไปใส่พอร์ตอยู่ดีต่อให้ตอนนั้นอะเราทำเพราะว่าเราอยาก connect กับเพื่อนจริงๆก็ตามค่ะ แล้วก็มันก็มีอย่างอื่นอีกอย่างเช่นแบบอ่ะหนูกับ
อืม
Jin ก็อัดพอดแคสต์กัน เหมือนเอาข้อมูล research นู่นนี่นั่นเอามาย่อแล้วก็ให้คนแบบบางทีเขาอยู่บ้านเบื่อๆก็ฟังแบบแค่สามนาทีจบ เพราะว่าคนสมัยนี้บางทีเอ่อสมาธิเขาจะไม่ได้มีเยอะเวลาเขาจะไม่ได้มีเยอะแล้วเราก็รู้สึกเหมือนกันว่าเวลาเราก็ไม่ได้มีเยอะหรอกเราก็อัดแค่แบบสามนาทีอย่างเงี้ยค่ะทำวันละนิดวันละหน่อยมันก็ออกมาเกือบร้อย
ครับ
อี พี แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
พยายามแบบหาเวลาเล็กๆน้อยๆคิดโปรเจกต์ทำอะไรที่เราอยากจะทำแล้วมันทำได้ที่บ้านเนี่ยทำให้มันแบบ เกิดประโยชน์แล้วก็เราสนุกไปกับมันด้วย มันก็จะลดความน่าเบื่อของโควิดได้ด้วย แล้วก็มีประโยชน์ต่อการเข้ามหาลัยเราด้วยค่ะ
ค่ะ ถ้าเป็นของหนูจริงๆแล้วเกือบครึ่งหนึ่งเลยในพอร์ตที่หนูทำอะค่ะ ก็คือเกิดขึ้นในช่วงโควิดเลย ก็คืออยู่บ้านแล้วก็ทำโปรเจกต์นู่นนี่นั่นทำแข่งวิชาการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือจริงๆมันก็คือในช่วงที่หนูอยู่บ้าน แล้วก็ meeting กับเพื่อนจากเป็นทางออนไลน์อะไรอย่างงี้ คือหนูมองว่าการที่เราอยู่บ้านเนี่ยเราก็อยู่บ้านเหมือนกับทุกๆคนผู้ผู้ที่เขาจัดการแข่งขันหรือว่าคุณครูอาจารย์ต่างๆเขาก็อยู่บ้านเหมือนกัน เพราะฉะนั้นจริงๆเราไม่ต้องกลัวเลยว่ามันจะไม่มีโอกาสในการทำกิจกรรมเราเลย
อืม
เพราะว่าทุกคนก็คืออยู่บ้านเหมือนกัน ดังนั้นแล้วเนี่ยโอกาสในการทำงานหนูว่ามันก็ยังเท่าเดิม การทำจิตอาสามันก็ยังมีช่องทางต่างๆที่เราไปทำได้อยู่ อย่างถ้าเป็นการแข่งขันทางด้านวิชาการนะคะ ก็ส่วนใหญ่เขาจะมีทำเป็น hackathon หรือว่าทำเป็นสร้างโปรเจกต์ทำ policy หรือว่าแข่งทางวิชาการตอบปัญหาอะไรอย่างงี้ค่ะ มันยังจัดเป็นออนไลน์ได้อยู่ตรงนี้เราก็สามารถเพิ่ม
อืม
skill ในทางด้านของ academic ตรงนี้ได้อยู่ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของจิตอาสา มันก็ยังพอมีทางที่เราจะทำได้อยู่ อย่างในช่วงโควิดหนูก็ได้มีโอกาสทำวิดีโอสอนเรื่องเกี่ยวกับข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับโควิดการป้องกันตัวเองอะไรอย่างงี้ค่ะ ก็เลยอยากจะบอกว่ามันมีช่องทางอยู่ว่า
อืมโอเค
อยู่ที่ว่าเราจะแบบ ทำให้มันออกมาในรูปแบบไหน แล้วก็มันสามารถเอามาเพิ่ม skill เราแล้วก็เพิ่มประสบการณ์เราได้ยังไงบ้างค่ะ
ก็พูดง่ายๆก็คือว่าอย่าเพิ่งหยุดคิดใช่ไหมหาทางไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่
ทั้งเรียนดีกิจกรรมเด่นมีเคล็ดลับอะไรบ้าง กับชีวิตตัวเองเอางี้ดีกว่าเคล็ดลับอะไรที่ที่ทำให้แบบอ่าทุกวันนี้เราประสบความสำเร็จอย่างเงี้ยนะครับ
ของหนูน่าจะเป็นเรื่องการตั้งเป้าหมายเลยค่ะ ถ้าสมมติว่าเป้าหมายเราชัดเจนแล้วเนี่ย การใช้ชีวิตในแต่ละวันมันค่อนข้างที่จะมีความหมายแล้วก็รู้ว่าในหนึ่งวันเราต้องทำอะไรบ้างค่ะ
อืม
การตั้งเป้าหมายเนี่ยหนูว่ามันมีทั้งทางด้าน short term แล้วก็ long term ค่ะ ใน long term เนี่ยหนูก็ได้ตัดสินใจในการเอ่อเรียนในคณะแพทย์ใช่ไหมคะ แต่ว่าใน short term หรือว่าการตั้งเป้าหมายในแต่ละวันต่างๆ มันก็แตกต่างกันออกไป มันไม่ใช่ว่าเราตั้งเป้าหมายว่าเราอยากเข้าหมออยากเข้าหมอทุกวัน แต่จริงๆแล้วมันคือการที่เราดูว่าในวันนั้นเนี่ยเราต้องอ่านหนังสือถึงแค่ไหน แล้วเราต้องทบทวนมันมากแค่ไหนอะค่ะแล้ว
อืม
พอมันมี progress ตรงนี้ยังไงเราก็จะถึงจุดหมายของมันอยู่แล้วค่ะ แล้วก็การตั้งเป้าหมายตรงนี้เนี่ยหนูก็มองว่ามันทำให้เรารู้ว่าในหนึ่งวันเราทำเต็มที่แล้วเราโอเคกับวันนี้แล้ววันต่อไปเราจะได้รู้ว่าเราต้องทำเพิ่มมากขึ้นอีกแค่ไหนแล้วก็ได้รู้ว่าเราพัฒนาตัวเองยังไงบ้างค่ะ
เหมือนเหมือนการลงทุนเลยนะ short term long term นะโอเคอ่าของของ Pippo ละครับ
ของผมอ่ะถ้านอกจากการตั้งเป้าหมายของจีนผมจะพูดเรื่องอื่นแล้วกันว่าของผมเนี่ยพ่อผมจะชอบสอนคำหนึ่งไว้ว่าเอออย่าหายใจทิ้งเขาว่าอย่าหายใจทิ้งของพ่อผมหมายความว่าอย่านั่งอยู่เฉยๆโดยไม่ได้มีเป้าหมายอะไรอย่าปล่อยให้เวลามันผ่านไปเพราะว่ามันเอากลับคืนมาไม่ได้
อืม
ของผมคือด้วยความที่ตัวเองต้องการเหมือนกับพัฒนาตัวเองตลอดเวลาเราจะไม่นั่งนั่งอยู่เฉยๆเพื่อแบบรอเวลาให้มันผ่านไปของมันด้วยความที่หลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมันทำให้เราเหมือนมีสล็อตเวลาเพิ่มขึ้นเยอะด้วยโควิดด้วยหรือแล้วก็เราก็เหมือนกับโตขึ้นด้วยเวลาเราจะตัดสินใจตัวเองได้ว่าเวลาตรงเนี้ยเราเอาไปทำอะไรบ้าง
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องทำเวลาตรงเนี้ยให้มัน effective ที่สุดแล้วก็ทำให้พัฒนาตัวเองให้ได้มากที่สุดมันมันก็เหมือนกับการลงทุนนะครับว่า
ครับ
เราลงทุนไปในในหนึ่งช่วงเวลาเนี้ยเราจะทำให้มันแบบ expand ได้มากเท่าไหร่มันจะเอาไปใช้อนาคตได้เยอะไหม
อืมอืมอืม อืม
หรือว่ามันจะทำมันจะ contribute กับตัวเราไหมในวันนี้มันอาจจะไม่เห็นผลแต่ในวันหน้ามันอาจจะเห็นผลได้เยอะก็ได้อะไรอย่างนี้ผมเลยรู้สึกว่าการลงทุนต่อหนึ่งหน่วยเวลาเนี่ยมันเป็นอะไรที่สำคัญมากและอย่าหายใจทิ้งครับ
อืมอืม ครับ อย่าหายใจทิ้งอย่าหายใจทิ้งนะทุกคนนะครับโอเคอ่ะต่อครับ
ค่ะ มีความคล้ายโป้นิดนึงด้วยหนูเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับทุกโอกาสในชีวิตมากๆเพราะว่าเหมือนโป้อะคือมันเป็นสิ่งที่เข้ามาแล้วมันผ่านไปเราไม่รู้ว่ามันจะกลับมาอีกเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ได้โอกาสอะค่ะหนูไม่ได้คิดแค่ณ moment นั้นว่าเออเราอยากทำหรือเราขี้เกียจเราไม่อยากทำเราไม่รู้หรอกว่าโอกาสที่เราได้มาในวันเนี้ยในอนาคตสิ่งเนี้ยมันจะ impact กับเรามากน้อยแค่ไหนถ้าเราแบบไหวตอนนั้นนะคือหนูจะแบบ say yes แล้ว try out กับมันก่อนไม่ปล่อยให้โอกาสมันผ่านไปอะค่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือหนูค่อนข้างให้ความสำคัญกับ process ของของแบบแต่ละงานที่ทำมากกว่า product เพราะว่ารู้สึกว่า product อะคือถ้าเราไปโฟกัสว่าเออสิ่งที่เราทำมันจะต้องยิ่งใหญ่เราจะต้องได้รางวัลที่หนึ่งเราจะต้องได้เงินเยอะๆอะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่า
อืม
after all คือเราอยู่แค่มัธยมอะเราเป็นเด็กคนหนึ่งที่เรากำลังอยู่ในช่วงของการเรียนรู้เรายังเรียนอยู่ในโรงเรียนเราต้องการแบบ self development ที่ดีเราต้องการมี relationship ที่ดีกับเพื่อนๆอยู่เราต้องการแบบเติบโตแล้วก็ explore ตัวเองอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยหนูว่าไม่อยากให้เรามาโฟกัสว่า ปลายทางมันจะเป็นอะไรนะตอนนี้แต่เราเก็บเกี่ยวทุกอย่างให้ได้ใน process ดีกว่า เพราะเราก็ทุกอย่างที่เราได้มันเป็น skill มันเป็นแบบความทรงจำมันเป็น memory ซึ่งหนูรู้สึกว่าพวกเนี้ยค่ะ ระหว่างทางมันสำคัญหมดเลย แล้วก็มันสามารถเอาไปต่อยอดได้อีกเยอะ มากกว่าการที่เราจะทำงานแล้วโอเคเราเอาแค่ outcome ดีอย่างเดียวแต่สุดท้ายเราไม่ได้อะไรเลยหนูก็รู้สึกว่ามันไม่มีความหมายค่ะ
ครับอ่ะพี่สรุปทั้งสามคนเลยคือประเด็นเดียวคือว่าพยายามทำทุกอย่างให้เต็มที่ในทุกๆ moment ที่เราได้รับในทุกๆโอกาสที่เราได้รับ
ค่ะ
เนาะโอเค